Don't fall asleep at the wheel. We've got a million miles ahead of us, miles ahead of us. All that we need is a rude awakening to know we're good enough.
Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับดูดาวอีกแล้วนะคะ ที่ DUJDOW Channel ค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ เราจะลง primer ลงไปก่อนนะคะ เป็น Espoir Face Prime Makeup Booster Long Stay สำหรับตัวนี้นะคะ เป็น primer ที่ช่วยทำให้รองพื้นนะคะ ติดทนนานนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าช่วยปรับสีผิวของเราเนี่ยให้ดูกระจ่างใสด้วยนะคะ มาดูที่ขั้นตอนถัดไปค่ะเราจะลงรองพื้นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นของใหม่ค่ะจาก Maybelline นะคะ Maybelline Dream Velvet Soft Matte Hydrating Foundation นะคะ คือใช้มือทาลงไปได้เลยอ่ะ คือเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดดีนะ เพราะว่าคือช่วงนี้เนี่ยดาวเป็นสิวอยู่นะคะ มีรอยแบบเยอะแยะมากบนหน้าเนี่ย หลังจากนั้นนะคะมาต่อด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์คู่กันนะคะที่เขาส่งมาให้ลองนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Maybelline Master Concealer นะคะ by Face Studio ตัวนี้นะคะ ก็โอเคเลยนะในระดับหนึ่งนะคะ ปกปิดแต่ไม่ได้หนายังปกปิดแบบให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นค่ะมาลง shading หน้านะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ W7 นะคะ ตัวนี้นี่เป็น bronzer เนื้อครีมนะคะ ก็ลงไปที่หน้าแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปอ่ะน่าจะดูแบบว่า vogue นี่นะคะก็ทาไปตามบริเวณกรอบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ ค่อยๆ blend นะคะ ด้วยฟองน้ำอีกเช่นเดียวกัน เอาละค่ะหลังจากลงผลิตภัณฑ์แบบเนื้อครีมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาเซตแป้งทับตามดีกว่านะคะ ซึ่งแป้งที่เลือกมาใช้วันนี้เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะคะ แป้ง Rebecca ค่ะ Smooth Silky Powder SPF 18 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย smooth นะคะ พอทาไปแล้วเนี่ยก็คือจะดูแบบว่าหน้าเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสูตร Silky Powder ด้วยนะคะ ก็คือมันจะมีความแบบว่านุ่ม มันจะมีความแบบว่าเนียนกว่าเนื้อแป้งสูตรธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วก็อนูของเขาอ่ะมันจะเล็กแล้วก็สามารถ เกาะติดบนหน้าของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าต้องหยิบกลับเอามาใช้ใน How to ให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าชอบเนื้อแป้งเขาว่ามันบางเบาแต่ว่าปกปิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรกันน้ำด้วยก็คือทาไปแล้วเนี่ยจะกันน้ำกันเหงื่อนะคะ คือดาวเคยใช้ระหว่างวันน่ะในอากาศที่ ร้อนๆมากๆอะไรแบบนี้นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยพอมาเช็คหน้าดูแล้วรู้สึกว่า หน้าของเรามันยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะคือหน้ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้หลุดไม่ได้ร่อนมาเป็นแบบคราบแป้งเฮ้ยเนื้อแป้งมันค่อนข้าง work เลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแป้งอีกหนึ่งตลับเลยนะคะที่เหมาะกับสาวไทยนะคะแล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนๆอย่างบ้านเรานั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเราใช้เบอร์ R2 ค่ะซึ่งจริงๆแล้วของเขาเนี่ยมีด้วยกันอยู่2เบอร์นะคะก็คือเบอร์ R1 ค่ะจะเป็นเบอร์ที่ เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวหรือว่าผิวขาวอมชมพูนะคะส่วน R2 อันนี้นะคะที่ดาวใช้เนี่ยก็คือจะเป็นเบอร์ที่เหมาะกับผิวขาวเหลืองหรือว่าผิวสองสีอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะสามารถใช้ได้โดยที่หน้าไม่วอกไม่ลอยนะคะก็ยังไงก็ถ้าใครที่อยากใช้เนี่ยก็คือแนะนำว่าให้ใช้ให้ตรงกับสีผิวให้มากที่สุดนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ปกปิดได้ดีเลยคือไม่ต้องทารองพื้นก็ได้นะคะคือทากันแดดเสร็จปุ๊บทาไอ้แป้งตัวนี้เนี่ยทับลงไปเลยก็ได้นะคะก็มันก็จะให้การปกปิดได้ในวันที่แบบว่าเบาๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยดาวอยากได้การปกปิดที่ ค่อนข้างที่ จะแน่นหน่อยเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือมันมีรอยสิวรอยนู่นรอยนี่เยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะใช้วิธีการทารองพื้นก่อนแล้วก็ทาแป้งตัวนี้ทับลงไปตามนะคะแต่ว่าปกติทุกคนจะเห็นดาวใช้แบบว่าแปรงอะไรใช่ไหมวันนี้เนี่ยดาวจะใช้ ฟองน้ำนะคะทาลงไปเพราะว่าบอกแล้วว่าอยากได้อะไรที่มันแบบว่า ปกปิดด้วยแล้วก็แน่นด้วยแล้วก็เนียนด้วยนะคะก็วิธีการใช้ฟองน้ำเนี่ย ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเนียนมากยิ่งขึ้น
ว้าว
ต่อไปค่ะมาถึงขั้นตอนของคิ้วกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งขั้นตอนของคิ้วทั้งหมดวันนี้จะมีทั้งหมด3ขั้นตอนค่ะนะคะซึ่งก็จะใช้ item เหล่านี้นะคะนั่นก็คืออันแรกเลยนะคะเราจะลง primer คิ้วลงไปก่อนนะคะโดยใช้ Benefit Brow Conditioning Primer นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น primer สำหรับคิ้วค่ะทุกคนมันก็เหมือนการที่เราทา primer ลงไปก่อนที่เราจะทารองพื้นนั่นเองนะคะที่ใช้ก็นี่เลยนะคะปิด นี่นะแล้วเนื้อมันก็จะออกมาตรงรูตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็ ทาลงไปก่อนเลยทาลงไปทาลงบำรุงลงไปนะคะจะช่วยเหมือนแบบว่าทำให้คิ้วเรียงเส้นมากยิ่งขึ้นจะช่วยแบบว่าปูพื้นฐานของการเขียนคิ้วทำให้มันแบบว่าเป๊ะปังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะมาเขียนคิ้วกันด้วยตัวนี้เลยนะคะ Groove Proof Brow Pencil ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น2หัวนะคะก็จะเป็นหัวดินสอด้านหนึ่งแล้วก็หัวแปรงด้านหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะ ปัดขนคิ้วนะคะด้วยเจ้ามาสคาร่าคิ้วตัวนี้เลยค่ะ Benefit Gimme Brow ค่ะ หลังจากขั้นตอนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมาเป็นขั้นตอนของดวงตากันบ้างดีกว่านะคะ ก็อายแชโดว์ที่จะใช้วันนี้นะคะ ได้มาจากเกาหลีค่ะ Etude House นะคะ ตัวนี้เป็น ชื่อรุ่นว่า Blend for Four Eye นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งหมดอายแชโดว์ทั้งหมด 4 สีนะคะ วันนี้ค่ะจะเลือกใช้สีส้มตัวนี้นะคะ คัดเบ้าไปก่อนนะ คัดให้มันดูแบบว่ามีสีสันนะคะ
At the wheel, we've got a million miles ahead of us, miles ahead of us.
หลังจากนั้นค่ะใช้ eyeshadow แบบ crayon นะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้ของ Golden Rose Eyeshadow Crayon Waterproof นะคะ ตัวนี้ทาลงไปให้ทั่วบริเวณกลางเปลือกตานะคะ ง่ายมากแบบว่าเขียนๆลงไปแล้วก็ใช้นิ้วมือแบบว่าเกลี่ยๆแค่นี้
Never let me down.
หลังจากนั้นใช้ eyeshadow สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ blend ลงไปที่บริเวณขอบตาล่างค่ะทำแบบนี้นะคะเพื่อให้มันแบบว่าดูฟุ้งๆมากยิ่งขึ้น และใช้อายแชโดว์สีทองตัวนี้นะคะ ทาไปที่บริเวณหางตาค่ะ ตรงปลายหางตาตรงนี้นะ
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah.
หลังจากนั้นค่ะใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ เขียนลงไปที่บริเวณขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างค่ะ แต่ว่าข้างนอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขียน inner liner สีขาวข้างในบริเวณขอบตาล่างอีกทีนึงค่ะ เขียนให้มันเป็นเหมือนแบบแค่เงาๆพอนะคะข้างนอก หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะมาเขียน inner liner สีขาวนะคะที่ waterline ตรงเนี้ยจากนั้นค่ะเขียนอายไลเนอร์ด้านบนนะคะ ให้เส้นมันคมกริบกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้ตัวนี้เลย Maybelline Hyper Sharp Wing นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยคือหัวมันแหลมมากๆเลยนะคะ มันสามารถแบบว่าตวัดแบบว่าเส้นให้มันแบบว่าคมกริบได้ ตัวนี้ชอบมาก หลังจากนั้นค่ะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ซึ่งมาสคาร่าวันนี้นะ จะบอกว่ามันดีมาก มันแบบว่าเฮ้ยนี่ใช้คือจนจะหมดแล้วหลังจากที่ได้มาจากเกาหลีนะคะ ก็คือ Etude House Curl Fix นะคะช่วยทำให้ขนตาของเราเนี่ยทั้งงอนนะคะ แล้วก็ช่วยล็อกขนตาทำให้แบบว่าขนตาทั้งหนาทั้งยาวคือดีตัวนี้ดีชอบตัวนี้ชอบ แต่งมาตั้งนานหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นคำว่า sparkling บนหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาของ sparkling แล้วนะคะ ก็มาดู sparkling level แรกนะคะ ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะคะ Etude Tears Eyeliner อันนี้จะเป็น eyeliner กากเพชรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันวิ้งดีมากๆ มันวิ้งแบบว่า ถูกใจอะมันวิ้งแบบว่าถูกจริตอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะใช้ทาที่บริเวณ หัวตานะคะ เพื่อทำให้มันดูแบบว่า เฮ้ยฉันตื่นนอนมาแล้วก็ทำให้ดวงตาดูสดใส ดูเบิกเนตรมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ มันก็จะดูแบบ ฮะสดใสขึ้นมาทันทีอะไรอย่างนี้ แต่จะทาแค่อายไลเนอร์แค่นี้เนี่ยมันก็ดูน้อยไป มันดูแบบว่าเฮ้ยยังไม่สะใจมากพอสำหรับการ sparkle no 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 นะคะ มาดู sparkle ระดับเทพกันดีกว่าค่ะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลยชริงนี่นะคะ Wish Pot นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Pigment เป็น Eyeshadow Pigment Glitter นะคะ คือมีความเงาแบบว่า สะเทือนพิภพอะแบบว่าวิงสะเทือนพิภพมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะคือเนื้อของเขานี่นะคะ ทาทุกครั้งก็ต้องมีคนทักอะว่าแบบเฮ้ยใช้อะไรทาทำไมแบบว่าดวงตาเปล่งประกายขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่าประทับใจประทับใจแรกคือ1ทาออกมาแล้วสวย ประทับใจที่2คือทาออกมาแล้วมีแต่คนทัก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยเอามาแชร์กันใน How to นี้นะคะ แต่แค่นิดเดียวนะ แล้วเดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะวิ้งยังไง
No, we're good enough. No, we're good enough.
วิ้งมาก วิ้งแบบโอ้ยมันเปล่งประกายมากเวลามันกระทบแสงไฟ มันกระทบแสงอาทิตย์อะไรเงี้ย มันจะแบบโดดเด่นมากๆจริง โอเค ต่อไปค่ะ เรามาติดขนตานะคะ วันนี้เนี่ยจะเลือกใช้ขนตาที่แบบฟูๆนะคะ ก็ใช้เบอร์ L44 ค่ะของ Lasher The Official นั่นเองค่ะ
I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Don't you give up, nah, nah.
หลังจากนั้นค่ะเรามาปัดแก้มนะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสีที่สวยมากนะคะของ Eveandboy ค่ะ สีเบอร์ PB04 นะคะ เป็นสีออกว่าส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เป็นสีออกแบบว่าอิดๆหน่อยนะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยสวยดีแปลกดีนะคะ แล้วก็เหมาะกับสีลิปที่จะมาทาในวันนี้นะคะ ก็เลยเลือกหยิบตัวนี้มาใช้ค่ะ จะปัดให้มันดูแบบว่าไล่สีกันแต่ว่าใช้สีเดียวกันนะคะ เป็นเทคนิคของการลงน้ำหนักมือ หลังจากนั้นนะคะลงไฮไลท์กับ shading เพิ่มเติมนะคะ ด้วยตลับนี้เลย Hourglass นะคะ ที่มีทั้งหมด 6 หลุมนี่แหละ ก็จะใช้ ตัวนี้ปัดบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วใช้ตัวกลางนี้นะคะ ปัดบริเวณโหนกแก้ม แล้วก็ใช้สีตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลเนี่ยนะคะ shading บริเวณกรอบหน้าเพิ่มเติมนิดนึง หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรามาทาลิปสติกด้วยตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Gracie Grace นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลิปจิ้มจุ่มนะคะ แบบเนื้อ matte นั่นเองนะ คือพอทาทิ้งแล้วนะคะ ปล่อยให้แห้งเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อ matte นั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆจากดาวค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีวิดีโออีกมากมายเลยนะที่ดาวคิดไว้แล้วก็คิดไว้ว่าจะแต่งให้ดูนะคะ ก็ยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามจ้า